รับติดตั้งหลังคาชิงเกิ้ลรูฟในจังหวัดภูเก็ต สำหรับผู้ที่กำลังเลือกวัสดุทำหลังคาที่พักอาศัย หลังคาชิงเกิ้ลรูฟหรือหลังคายางมะตอยเป็นหลังคาแบบทึบอีกชนิดหนึ่งที่เราอยากแนะนำ เหมาะสำหรับใช้เป็นงานหลังคาบ้าน หลังคาโรงรถแบบทึบ โดยหลังคาชิงเกิ้ลรูฟสามารถทำทรงแปลกๆ อย่างทรงโค้งมน ทรงหกเหลี่ยมได้ จึงสามารถดึงดูดความสนใจของผู้ที่ผ่านไปมา เหมาะกับจังหวัดท่องเที่ยวอย่างภูเก็ต ทีมงาน Proper Roofing รับติดตั้ง Shingle Roof ในจังหวัดภูเก็ตและบริเวณใกล้เคียง โดยจะมีค่าสำรวจหน้างานเริ่มต้นที่ หนึ่งพัน บาท ติดตั้งโดยช่างหลังคามืออาชีพที่มีประสบการณ์ ทำให้สามารถใช้งานได้ยาวนานคุ้มราคาแน่นอน หากมีขนาดหลังคาหรือแบบให้เจ้าหน้าที่ช่วยประเมินราคา สามารถติดต่อเจ้าหน้าที่ได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า หนึ่ง ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ ศูนย์ หรือแอดไลน์แอดคุณภาพ